สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ เรื่องของอาหารการกินครับ วันนี้จะมานำเสนอ การทำแป้งขนมจีนทอดนะครับ คราวที่แล้วผมได้ลงคลิป การทำแป้งขนมจีน จี่หรือเอามาย่างไฟนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวิธีการ ใช้วิธีการทอดน้ำมันบ้างนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับแป้งขนมจีนนะครับ ก็จะซื้อมาจาก ตามร้านขนมจีนนะครับ ที่เขาทำขนมจีนเองนะครับ เป็นแป้งหมักเองนะครับ ก็จะให้รสชาติดีกว่าที่เป็นแป้ง ผสมเองนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันนะครับ ขั้นตอนแรกก็จะนวดแป้งให้มันนุ่มมันก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าแป้งมันแข็งไปก็จะใช้น้ำอุ่นนะครับ ในการนวดแป้งใหม่นะครับ ผสมน้ำใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ ก็เทน้ำอุ่นไปพอประมาณนะครับ แล้วก็นวดแป้งให้มันนิ่มพอดีพอดีนะครับ หลังจากนั้นก็นวดให้เข้ากันนะครับ พอนวดแป้งได้เข้าที่แล้วนะครับ ผมก็จะปรุงรสด้วยเกลือและก็น้ำตาลนะครับ โรยเกลือครับ ต่อไปก็เป็นน้ำตาล อีกนิดหน่อยครับ เสร็จแล้วก็นวดให้เข้ากัน ส่วนการปรุงรสนะครับ จะเป็นเกลือน้ำตาลนะครับ หรือว่าบางท่านก็ใส่ เป็น กากมะพร้าวเข้าไปนะครับ ก็แล้วแต่ปริมาณความชอบของตัวเองนะครับ เสร็จแล้วก็ นวดให้เข้ากันนะครับ เมื่อเข้ากันแล้ว เราก็จะนำมันปั้นเป็น แผ่นเล็กๆนะครับ เพื่อเตรียมทอดครับ ต่อไปก็จะนำมาปั้นเป็นแผ่นเล็กๆนะครับ แผ่นเล็กๆประมาณนี้ครับ ไม่ต้องหนามากครับ เพราะว่าจะได้ทอดสุกไวๆนะครับ เดี๋ยวต่อไปเรานำไปทอดลงกระทะกันเลยครับ เสร็จแล้วก็ตั้งกระทะนะครับ ใส่น้ำมันพืชเข้าไป ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับ เสร็จแล้วก็แผ่นที่1เตรียมลงเลยครับ แผ่นที่2ครับ ก็คอยพลิกไปเรื่อยๆนะครับ แผ่นที่3คอยพลิกไปเรื่อยเพื่อไม่ให้แป้ง ติดกันนะครับ เมื่อสุกกรอบได้ที่ก็นำมาใส่จานครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทานได้เลย รับรองอร่อยจริงครับ สำหรับแป้งขนมจีนทอดนะครับ ขั้นตอนวิธีการก็ทำง่ายๆนะครับ หาซื้อได้ตามร้านขนมจีนทั่วไปนะครับ ในช่วงเวลาวันหยุดวันว่างๆ ผมก็จะมาทำคลิปแบบนี้เพื่อแบ่งปันให้กับทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับ สำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ